ดีครับ หลังจาก มาเยี่ยมชม ถ้ำเรือ ถ้ำเต่าอักษรญี่ปุ่น แล้วถ้ำต่อไปที่จะพา FC มาเยี่ยมชมสถานีต่อไปคือถ้ำลอดนะครับ อยู่แนวหินภูเขาปะการัง ที่เนินมะปรางแห่งนี้นะครับผมนี่คือในส่วนของ การมาเยี่ยมชม ถ้ำลอดนะครับผม นี่ครับนี่คือถ้ำลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะนี่คือทางขึ้น จะลอดไปไหนไม่รู้นะครับ เราดูกันนะครับ คือ ถ้ำลอดนะครับ ถ้ำลอดเป็นถ้ำหินเกิดจากการละลายของหินปูนนะครับนี่คือรายละเอียดของ ถ้ำตรงนี้นะครับ แต่ ถ้ำ เดี๋ยวไปดูด้านในครับนี่คือระวังลิงกันนะครับ นี่การมาดูถ้ำลอดนี่คือสะพานนี่คือแม่น้ำครับ แม่น้ำพวกนี้จะทะลุ ถ้ำมาทุกสายเลยครับ ตรงนี้ครับ ถ้ามาหน้าฝนน้ำจะเยอะมากครับ นี่ครับผมระวังหินร่วงหินถล่ม นะครับ นี่คำเตือนของการเข้ามาชมถ้ำตรงนี้นะครับ นี่คือทางขึ้นถ้ำลอดครับผมนี่คือ ลำธารหรือลำห้วยนะครับ ที่ทะลุผ่านถ้ำ ลอดแห่งนี้นะครับผม ถ้ามาฤดูฝนก็แบบถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับผม คือบางส่วนเขาห้าม เข้าก็คืออย่าเข้าครับผม เพราะบางครั้งถ้าน้ำป่าน้ำอะไรมาก็มีปัญหาอยู่ นะครับผมนี่คือส่วนของถ้ำลอดครับผม เดี๋ยวมาชมดูกันด้านในครับ ค่อนข้างจะมืดนะครับผม นี่คือการลงไปดูในส่วนของถ้ำลอดนะครับผม ก็ลอดลงมา ครับผม ครับผม อันนี้ครับ อันนี้เราจะลอดไปยัง ด้านฝั่งของวัดฝั่งโน้นนะครับ เราก็ต้องไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่ทางโน้นเขามาจากวัดฝั่งโน้น เราก็จะไปฝั่งนี้นะครับผม มาดูเป็นยังไงนะครับผม ครับ ไปทางโน้นต่อครับผมไปดูว่าลอดไปถึงวัดขนาดไหน ในส่วนของถ้ำลอดแห่งนี้นะครับผมเรามาดูกันครับ นี้จาก อีกพังหนึ่งมาอีกพังหนึ่งนะครับนี่คือส่วนของถ้ำลอดครับผม ทางจากฝั่งเรามาทางอุทยานทางด่านเก็บนะครับอันนี้จะทะลุมาทางวัด อีกแห่งหนึ่งนะครับทางนี้นี่คือถ้ำลอด ถ้ำนี้ถ้าน้ำเยอะๆก่อนคงน่ากลัวเหมือนถ้ำของขุนน้ำนางนอนนะครับผม ก็มาเยี่ยมชมถ้าไม่มีไฟฉายก็ระวังหัวด้วยครับ เพราะมีหินเยอะหินย้อยหินอะไรมาเยอะแยะครับผมนี่ครับ มาแล้วครับไปเจอวัดฝั่งโน้นนะครับ นี่คือส่วนของถ้ำลอดครับผม มาดูความงดงามกันครับระวังหัวกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ส่วนของถ้ำลอดนะครับผม นี่ครับความสวยงามถ้ำลอดตรงนี้ครับ ครับนี่สวยงามครับนี่แม่น้ำ ลำห้วยลำธารครับผม ครับผมไปครับไปต่อครับระวังลื่นครับตรงนี้ก็ ถ้า KFC หมูป่าแคเนมี่ครับอย่างกับไปถ้ำหลวงกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ประเภท จอมลุยเหมือนไปถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วครับถ้าฤดูน้ำก็คงไปกันลำบากครับผมนั้นกระโดดสูงไหมน้อง เราไปทางนี้ดีกว่ามั้ง ทางนี้ดีกว่ามั้งน้องสูง ทางนี้นะครับเป็นลำธารเหมือนทำของขุนน้ำนางนอนนะครับ ก็ถ้า ช่วงฤดูน้ำหลากก็คงเข้ากันมาไม่ได้นะครับ ตรงถ้ำเรา ผ่านเมื่อกี้ที่รถจอดเยอะๆนั่นแหละเราอ้อมไปโน่น จริงวัดที่เราผ่านไปโน่นเมื่อกี้มันทะลุมานี่เขาลูกเดียวกัน ที่น้องว่าถ้ำทองทำอะไรเนี่ย นั่นนะมันรู้ไปถ้ำลอดไปโน่นมันมานี่
เรียนรู้ครับ ก็ไม่รู้
นี่ครับ
ที่วิ่งมา
ก็คือทาง ทะลุมาทางถ้ำทองครับทางนี้ครับ ทางนี้เมื่อกี้ผมก็ขับรถหลงหลงลืมๆกันมานะครับในส่วนของถ้ำตรงนี้ ก็เป็นมี ลำธารหรือลำห้วยไหลผ่านถ้ำตรงนี้นะครับ ไปสู่อยู่อีกพังหนึ่งได้นะครับนี่ครับมีทางที่เราเดินทะลุหากัน ตรงนี้นะครับดูระดับน้ำแล้วถ้าหน้าน้ำหลาก ก็น่ากลัวนะครับผมรถอยู่ทางนี้เราจะกลับยังไงไม่กลับทางเดิม โอเคครับผม นี่ซากหินกำลังอะไรนะครับ ของการ มาลอดถ้ำลอดตรงนี้นะครับผม ลอดจากผังโน้นมา มีลำธารไหลผ่านจากถ้ำตรงนี้นะครับคือเรียกว่าถ้ำลอดครับผม ถ้ำลอดจริงๆลอดมาอีกผังหนึ่งคือผังทางวัดทางนี้ครับ ทางนี้จะเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรียกว่าวัดถ้ำทองครับผม ทางนี้ที่เราลัดมาหาทางนี้นะครับ เรามาดูฝั่งนี้ว่าเป็นยังไงครับ ครับผม ดูถ้ำแห่งนี้นะครับผม
แต่วัดโน้นนะคือต้องเข้าประตูโน้นแล้วก็ไปกราบปู่
ครับ เข้าไปดูครับ
กราบปู่วัด
อันนี้ในส่วนของถ้ำที่ลอดทะลุหากันได้นะครับผม ครับนี่ครับ นี่คือ ดูความแปลกของนี่คือลำธารที่ ไหลผ่านถ้ำตรงนี้ไปอีกภาคหนึ่งนะครับผม นี่ที่วัดแห่งนี้ก็มีการจัดงานลอยกระทง มีเสกศาสตร์ของโพมกองลอยกระทงครับผมนี่คือน้ำจะไหลผ่าน จากตรงนี้ข้ามไปอีกภาคฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับที่เรารถเราจอดไว้ฝั่งโน้นก็เป็น ทางน้ำผ่านไปครับผมนี่คือถ้ำลอดครับผม ตรงนี้นะครับนี่คือทางน้ำครับผม ไหลทะลุไปถึงฝั่งโน้นครับทะลุไปฝั่งถ้ำโน้นครับ ครับในส่วนของถ้ำลอดตรงนี้นะครับผม ก็มาดู ความแปลกตรงนี้นะครับว่าเป็นยังไง นี่ลำธารที่น้ำทะลุผ่านครับผม ก็ทางโน้นมีลิงเยอะก็ไม่กล้าลงไปแล้วครับ นั่นเจอเจ้าถิ่นเยอะครับนั่นเจอลิง สมัยก่อนลิงกลัวคนสมัยนี้คนกลัวลิงครับไม่กล้าไปกันครับผมลิงเยอะครับฝั่งโน้นเจ้าถิ่น ไม่ทำไมนะ ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้พอแล้วกลัวครับ
ขึ้นรถไปสบายใจแล้วก็เราก็มีกล้วยมี
เอาละครับเราก็ต้องกลับทางเดิมครับเพราะเรามาทางไหนก็ต้องกลับทางนั้นครับผม ครับผมเอาละครับอันนี้เราลอดไปฝั่งโน้นกันต่อนะครับนี่คือทางผ่านของถ้ำ แห่งนี้นะครับเราก็ลอดไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องลอดมาอีกฝั่งหนึ่งครับฮะ นะครับนี่ฝั่งที่ไปถ้ำลอดอุ้ย ครับที่เรามีทางให้เดินครับผม จากฝั่งนี้ก็ทะลุมาฝั่งนี้ครับก็ระวังหัวกันด้วยครับนี่คือ การลอดถ้ำมาจากถ้ำลอดนี่คือทางถ้ำลอด จากอีกฝั่งอุทยานมาทาง วัดถ้ำลอดอยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่คือวัดถ้ำลอดนี่คือแม่น้ำไหลผ่านครับผม หน้านี้ก็น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้ามาฤดูน้ำฤดูนี้ก็น่ากลัวอยู่ ครับถึง ก็ทางเดินในถ้ำก็ สะดวกสบายอยู่นะก็ไม่ค่อยจะ นี่เท่าไหร่ ก็สามารถเดินลุยกันได้ นะครับนี่คือส่วนของ ทางลัดมาทางถ้ำลอดนะครับผม ครับ